หลายคนสงสัย แช่ไตรโคเดอร์มาอย่างไร ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ภาชนะวุ่นวาย วันนี้ครูอ้อยก็จะมาบอกเคล็ดลับ การแช่ไตรโคเดอร์มายังไง ให้สะดวกสบาย และสามารถใช้ได้ในปริมาณที่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทีนี้ครูอ้อยก็จะ ให้ดูวิธีการแช่ไตรโคเดอร์มาเพื่อปลุกให้ไตรโคเดอร์มา ตื่นขึ้นมา แล้วก็จะสามารถที่จะนำไปใช้ได้ผลดี นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นผงสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เขียวๆสวยๆนี่เราเรียกว่า ราเขียวนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อราชั้นสูงนะคะนี่ อันนี้เนาะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผงสีเขียวๆบางคนอขอดูไตรโคเดอร์มาหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะอ่ะวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นี่ ไตรโคเดอร์มาชนิดน็อกสปอร์ที่มันเข้มข้นนะคะ แล้วก็ผลิตจากห้องแลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีประสิทธิภาพตลอดการใช้งานจนถึงหนึ่งปี อันนี้นะคะที่การที่เราจะแช่นะคะ เราก็ตักนี่นะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกงนะคะอ่านี่ สองช้อนแกงเนี่ยค่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าหากว่า ใครใช้น้ำน้อย อาจจะเป็นสิบลิตร ก็ใส่เพียง หนึ่งช้อนนะคะ สองช้อนแกงจะเท่ากับยี่สิบห้ากรัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นในถุงที่บรรจุนี้ จะมีปริมาณห้าร้อยกรัม จะสามารถผสมน้ำได้ถึงร้อยลิตรนั่นเอง หลังจากที่เราตักมาแล้วนะคะ เราตักเสร็จเราก็จะ ปิด ให้ไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอา หาอะไรมาหนีบนะคะ มันจะมี ที่กดนะคะ ซึ่งเป็นสามารถที่จะปิดได้นะคะ แต่วันนี้ซองมันรั่วด้านก้นครูอ้อยก็เลยเปิดทางด้านก้นแทนนะคะอ่านี่ค่ะหนีบให้แน่นๆเลยเนาะอาจจะเป็นที่ หนีบ สำหรับตากผ้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็หนีบพับเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปแล้วมันเกิดความชื้น พอมันเกิดความชื้นเนี่ย ที่เราน็อกสปอร์ไว้มันจะตื่นขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะทำให้ไตรโคเดอร์มาเสื่อมคุณภาพนั่นเองนะคะอ่ะ นี่วิธีการแช่นะคะถ้าหาเพื่อนๆนะคะ ที่จะใช้ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะจำนวนอย่างเช่น ห้า ถัง สิบ ถังอะไรอย่างนี้นะคะอ่าบางคนสงสัยว่าต้องแช่แบบไหนนะคะ กล้วยก็จะบอกนะคะ อันนี้กล้วยแช่สองช้อนนะคะนี่ สองช้อนแกงสำหรับใช้กับน้ำยี่สิบลิตรนะคะอ่านะวิธีการแช่เนี่ยถ้าหากเราจะใช้ยี่สิบลิตรจำนวนห้าถังเราก็ไม่ต้องเอาน้ำยี่สิบลิตรจำนวนห้าถังมาตั้งเรียงกันแล้วก็ใส่ไป ถังละสองช้อนนะคะไม่ต้องทำแบบนั้นนะจะมีวิธีการที่ง่ายๆที่ครูอ้อยจะบอกในวันนี้ก็คืออ่าให้เอาน้ำประมาณสักสองลิตรหรือสามลิตรแล้วแต่หรือจะห้าลิตรเนี่ยง่ายๆนะคะแล้วก็ให้ตักไตรโคเดอร์มาใส่ลงไปสองช้อนนะคะ ทุกหรือว่าเราจะใช้ขวดโค้กลิตรนะคะซึ่งมาแช่ก็ได้นะเราก็ตัดฝาข้างบนออกนะคะตัดปากออกหน่อยนึงแล้วเราก็ ใส่น้ำลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็เติมไตรโคเดอร์มาลงไปสองช้อนถ้าเราจะใช้ห้าถังเราก็เอาขวดโค้กลิตรครึ่งจำนวนห้าขวดแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่ขวดละสองช้อนเมื่อครบหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปเราก็สามารถที่จะนำไปผสมน้ำในถังที่สำหรับที่เราจะไปฉีดไตรโคเดอร์มา แล้วก็เติมน้ำให้มันครบยี่สิบลิตรในถังที่สำหรับที่เราจะไปฉีดไตรโคเดอร์มา แล้วก็เติมน้ำให้มันครบยี่สิบลิตรอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราจะสามารถใช้ไตรโคเดอร์มาได้แบบสะดวกสบายแล้วก็สำหรับคนที่ใช้ไตรโคเดอร์มา กับปั๊ม แล้วก็ใช้ปล่อยตามสาย อันนั้นเราก็สามารถที่จะแช่ แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเรามีถังอยู่แค่สองร้อยลิตร หรือ หนึ่งพัน ลิตรแต่ว่าเราจะใช้จำนวนหลายๆถังเราก็สามารถแช่น้ำ แค่เพียงเล็กน้อยอาจจะห้าลิตร สามลิตรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตั้งเรียงไว้และเราก็เอาไปเติมในถัง แต่ละครั้งที่เราปล่อยตามสายไปอย่างนี้นะคะ